ยืนขอ record หน้าให้มันโอเคไหม
โอเค ให้โฟกัสได้ใช่ไหม
โฟกัสหน้า ได้จ้ะ แป๊บนึงนะรอก่อนนะนั่งอยู่ ของไปนะอ๋อ รีวิวคิวไอ้ตาล
ครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะนะคะแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
ก็โอเคไหมครับ
ค่ะชวนพี่ทานข้าวได้เลย
ถ้าโอเคแล้วเชิญทานข้าวได้เลยนะครับ
อะไร น้องแฟนจากในห้องน้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคไหมครับผมขอบคุณมากครับ
อีกแล้วครับ
การวางไว้บนโต๊ะเลยก็ได้พี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมาละ
เคลียร์แล้วครับพี่
โอเคนะคะ
โอเคนะครับ
ครับ
โอเคครับผม
ใช่ค่ะช่วยพี่กันช่วยพูดถึงกิจกรรมบูการส่งวิ่งส่งความสุขในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับ Blue Card วิ่งสู่ความสุขครั้งที่3นะครับก็ต้องบอกว่า ได้เห็นสมาชิกทุกคนของ Blue Card แล้วก็คนอื่นด้วยที่มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนได้มา ดูแลสุขภาพตัวเองกันแล้วก็นอกจากดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยได้มาวิ่งแล้วออกกำลังกายแล้วนะครับยังได้ทำบุญด้วยนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมอบให้กับ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กนะครับผม ในสภากาชาดไทยนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เห็นทุกคนมาออกกำลังกายกันแล้วก็มาทำบุญด้วยกันก็ดีครับ happy ครับครั้งนี้
ค่ะแล้วช่วงนี้ไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายของพี่กันเป็นไงบ้างคะ
เหมือนกันครับช่วงนี้ก็มีออกกำลังกายมีเข้าฟิตเนสมีวิ่งนะครับผมแล้วก็มีเข้ายิม ดูแลตัวเองอยู่เสมอครับอาทิตย์ละประมาณ 3-4 วันนะครับเราเวลาเข้าฟิตเนสครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาวิ่งด้วยเสียดายนะครับมาแต่ว่ามาร้องเพลงส่งความสุขให้ทุกคนในช่วงหลังวิ่งจบแล้วครับก็จะมีวิ่งทั้งหมด2ระยะด้วยกันใช่ไหมครับมี
ค่ะ
5.1 แล้วก็ 11.4 นะครับ
แล้ว นอกจากกิจกรรมวิ่งส่งสุขวันนี้ค่ะ
ครับ
มีส่วนร่วมกับกิจกรรมเพื่อสังคมกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ
ครับคือผมเองก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมเพื่อสังคมบ่อยๆอยู่แล้วนะครับก็จะมีนัดกันไปทำบุญกับแฟนๆคลับบ้างอย่างเช่นแบบนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆนะครับมูลนิธิอย่าง บ้านพักผู้ชราหรือว่าเด็กๆต่างๆที่ยากไร้อะไรเงี้ยครับก็พยายามหาโอกาสทำอยู่เรื่อยๆกับแฟนคลับอยู่แล้วครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้เป็นอีกหนึ่งงานที่มาร่วมกันทำบุญแล้วก็เป็นการส่งความสุขให้กับทุกคนในช่วงท้ายปีแบบนี้ด้วยครับ
ช่วยอวยพรปีใหม่กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ ปีใหม่ที่ถึงนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับใครที่เริ่มต้นอยากทำอะไรใหม่ๆก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็สำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจทำเอาไว้นะครับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับขอให้ happy happy ทุกคนนะครับร่ำรวยมั่งมีสีสุขครับ
ท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอฝากผลงานนะครับซิงเกิลใหม่ของผมกับเพลงหมดทางไปนะครับก็เป็นเพลงกับทาง Love Is Entertainment นะครับผมแล้วก็ปล่อยแล้วทางช่องทางของLove Is Channel นะฮะแล้วก็ช่องทาง All Streaming ฟังได้หมดทุกช่องทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปีหน้าจะมีผลงานละครกับทางช่องวัน 31 นะครับกับละครเรื่องไมม่วนป่วนรักเนาะติดตามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี รายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น5ครับกลับมาแน่นอนปีหน้าครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวขอ
ขอภาพนิ่งนะครับ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยไม่เป็นไรเราวางไว้ก่อน ระวังนอนไว้ก่อนขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับพี่สื่อนะครับผมขอความไมค์นะครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
จ้ะ โอ๊ยโอเคไม่เป็นไรได้ค่ะ
ให้อินเสิร์ตกันไหมหรือว่ายังไง
แล้วเดี๋ยวบอกเชิญค่ะ
นั่นแหละเอาดันขึ้นมาก็ได้ โอเคครับ
รวบหนึ่งแค่นั้นอ่ะ insert ก่อนเอาเลย
ผมขอกล้องแรกเลยครับ
ได้ครับ
พี่แป๊ะ
โอเคครับ
แต่หลังนิดนึงครับ
ผมขอซีนเดียวพอ พี่กันขยับขึ้นมาข้างหน้าให้ผมหน่อยครับเอามาเลยครับเอามาเลยครับ โอเคครับผมขออันเดียวแล้วไปแล้วครับ
ครับ
โอเค1 2 3แล้วขอนี่นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับพร้อมครับนับ1 2 3โอเคเดี๋ยว1 2 3ขอ bye bye นะครับ
ได้ครับ
1 2 3 bye bye โอเค
น้องกัน
mini heart 1 2 3อีกทีครับ1 2 3โอเค
เอวที่หลังเอวที่หลังเอาให้พี่
ครับผม
น้องกันค่ะ
ก่อนเลย